สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ เรามาเจอกับรถก่อสร้างจิ๋วกัน วันนี้เราจะมาเล่นดินกัน บุนบุน รถก่อสร้างจิ๋ว อันนี้รถแม็คโครตักดินใส่ กระบะดำนะคะบุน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  บุนมาพร้อมกับรถเกรด คันสีส้ม grader orange อันนี้ yellow grader คันนี้ก็ red and yellow รถบดคันสีเหลือง yellow อันนี้สี blue เดี๋ยวเรามาตักเล่นดีกว่า นี่ตัก โอ้ นี่มันต้องใช้กี่อันนี่ โอ้โหรถจิ๋วเฮ้เฮ้แมคโคร ตูดูน เราคือรถแมคโครเดี๋ยวเราจะถอยหลังเทให้ทุกคนดูนะบรุนบรุนบรุน เทแล้วนะหนึ่งสองตุ้ม นี่แมคโครโอ้ไม่ใช่รถดั้มรถบรรทุกของเรา ส่วนนี้ grader นะคะ นี่ grader หน้าตาเป็นแบบนี้มันสามารถหักเข้าได้ด้วยนะ บุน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  บุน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 นี่ บุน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  เห็นไหมมันเป็นรถเกรดที่เกรดดินได้ดีดูดิตรงนี้มันเรียบหมดแล้ว โอเคค่ะทุกคนวันนี้เราลากันไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย